สวัสดีนะครับ สวัสดีต้อนรับนักเที่ยวอีกแล้วนะครับ ดูครับ นี่เด็กน้อยนะครับ เขามาป้อน กล้วยอ้อยครับ ไม่เอาครับต้อนรับก็ไม่เอา เล่นอย่างเดียว เนอะ อ่ะกล้วยพี่พิง พิงถอย บนจับมาบนจับบน
Alimentar despacito.
จะเล่นนะครับ ให้กล้วยก็ไม่เอา <laughs> ผู้พิง อย่าเล่นเอาใช้งาลูก อย่าใช้งา เบนบุญเบนบุญ เบนบุญอย่าหน่อยเบนมา เบนจับกล้วยจับกล้วยมาบนบนจับบนจับ อะไรก็ไม่เอา ไม่เอาไม่กินอะไรสักอย่าง ขว้าง
แค่เล่นปล่อยมันก่อน
นี่เล่นอย่างเดียว
ให้อากาศธรรมชาติ
ธรรมชาติเหรอ
ธรรมชาติ
ปล่อย
Tiene más agua ese charco.
ห่วงเล่นครับไม่ห่วงกิน
Fresco, mi amor.
เอาแล้ว
เอาทิ้งเฉย อย่าไปเอางางัดนะลูก
วิดีโอ
ลูกชายไม่สนใจอะไรครับ สนใจจะเล่นอย่างเดียวดิกล้วยอ้อยเต็ม สนใจเล่น ถอยถอยเพ่งถอย
Alimenta papá, papá.
ถอย
<laughs> No quiere. Está lleno.
No hambre, no quiere.
นะครับ สวัสดีนะครับ ดูครับ บรรยากาศท่องเที่ยวมานะครับ เอา เต็มนะครับ สาดน้ำโคลนใส่เขา
Allá son las
<laughs> ถอยพิงถอย
Mira, mi mamachita. Oigan, les tengo que colgar, mis amores, los amo.
จับกล้วยอ่ะ จับกล้วยอ่ะลูก กินกล้วยอ่ะ
Bye, mi amor.
ไม่เอาเลยสักอย่าง พิงเอาเอา
Ay, bebé, algo le pasó ahí.
นี่ฮะ
Sí, mi amor, le marco ya al rato.
โอเคครับ เอาดิเอาพิงเอา
Bueno, los amo. ¿Qué tu madre? Órale.
แม่แม่คอยอยู่ใกล้ๆนะครับ
Es que me iba a mojar.
จะเล่นอย่างเดียว
Velo.
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปต้อนรับนักเที่ยวกันพิงไป เฮ้ยลูกไป ลุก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 มาโอเค bye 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 บน bye bye กัน bye bye มาจับกล้วยดิ โอเค bye bye ครับ
Chica mala.
Bye bye ครับ bye bye บน bye bye บน bye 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 โอเคครับผม